แซ่บ พลาซ่า
เอ้า ป๊อปปี้ ป๊อปปี้
ฮะ
มาสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
อ๋อ สวัสดีครับ
ไม่ใช่ตรงนั้นตรงนี้มาเร็ว
อ๋อตรงนู้นเหรอ อ๋อ เข้ารายการแล้วเหรอ
โอ้โฮ เข้าแล้วเนี่ยรายการสดด้วย
เข้าแล้วมาเร็ว
เอาเร็วๆอะมาสวัสดีค่
โอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โห
ตื่นแล้วยัง
ยังสลึมสลืออยู่เลยคุณแพม
โอ้โฮ นอนสบายมากเลยเนาะ
เออ
นอนดีอ่ะ อันนั้นอ่ะ นอนสบายมากเลยอ่ะ
เตียงเขาเป็นไง
อ๋อ
นุ่ม
นุ่มใช่ไหม
อยากนอนต่อไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้
อ๋อไม่เอาเหรอ
ทำงานทำงานก่อน
อ่ะอยู่ก่อนก็ได้อ่ะ
ทำงานก่อนนะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันค่ะส่วนวันนี้เรายังคงแจกของรางวัลกันเหมือนเดิมแน่นอนค่ะเป็นเตาอบไฟฟ้า
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ลิตรค่ะใครอยากจะลุ้นรับของรางวัลดีๆแบบนี้นะคะง่ายนิดเดียวค่ะเพียงสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เข้ามาส่งชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะ
อืม
ไม่
ส่วนวันนี้ยังคงมีช่วงช่วยกันแซ่บเหมือนเดิม
อา
ครับ
เป็นสเต็กราดซอสช็อกโกแลต
ฮะ
ฟังไม่ผิดค่ะแปลกเนาะ
อ๋อ ตอนเมื่อกี้ผมหลับผมฝันเห็น
แปลก
อ๋อ นี่คือเรื่องจริงเหรอเนี่ย
<laughs> เรื่อง
น่า
อ๋อ
จริง
น่าจะได้กลิ่นอะพี่ว่า
เรื่องจริง เออ
นี่
น่า
ได้กิน
เลย
จะฝัน
ได้กิน
อ่าช่วงหน้านะคะอยากให้ชิมพร้อมๆกันเลยว่าเอ๊ะมันจะเข้ากันไหมรสชาติเป็นยัง
อืม
เออ
ไงบอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนวันนี้ค่ะอยากจะบอกว่าขวดน้ำพลาสติกฝาน้ำเอยหรือแม้แต่หลอดน้ำเนี่ยอย่าไปทิ้งนะ
อืม
ต่อไปนี้อยากให้แยกค่ะเพราะจริงๆแล้วเขาสามารถรีไซเคิลนะคะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่บนโต๊ะนี้รวมถึงเตียงที่เธอหลับไปเมื่อกี้ด้วยใช่
ใช่เหรอ
อ
โอ้
บอกเลยว่าดีงามมากๆแต่จะทำออกมาเป็นอะไรได้บ้างไปแซ่บกันเลยค่ะ
ืม
ไทยแซ่บ
เอาใจคนชื่นชอบผลิตภัณฑ์รักโลก ต้องผลิตภัณฑ์จากแบรนด์เทฬา ที่สร้างมูลค่าขยะ และสร้างรายได้ให้กับวิสาหกิจชุมชนธนาคารขยะบ้านไผ่จังหวัดระยอง โดยการนำหลอดพลาสติก ฝาขวดน้ำหรือขวดน้ำมาทำความสะอาด คัดแยกสี เข้าเครื่องบดและเครื่องหลอม มารีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดจากขวดพลาสติก หมอนหลอดเต่ามะเฟือง เบาะรองนั่งจากหลอดเต่าตะหนุ ไม้แขวนเสื้อจากฝาขวดน้ำ และอีกหลายผลิตภัณฑ์ให้เลือกช็อป จะมีสินค้าอะไรน่าช็อปอีกบ้าง วันนี้ยกมาไว้ในรายการแล้วค่ะ
ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับพี่ขวัญนะคะ ประธานศูนย์การเรียนรู้การจัดการขยะชุมชนบ้านไผ่จังหวัดระยองค่ะ
สวัสดีครับพี่ขวัญ
ค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่
ะ
ก่อนอื่นถามถึงจุดเริ่มต้นในการมาทำธนาคารขยะก่อนเลยพี่ขวัญ
ะ
อืม
อ๋อ จุดเริ่มต้นครั้งแรกเลยเนี่ย แรงบันดาลใจของพี่ขวัญคือพี่ขวัญเป็นมัคคุเทศก์มาก่อนเนาะ
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นเป็นมัคคุเทศก์ทางทะเลทีนี้การเป็น
ครับ
อืม
มัคคุเทศก์ทางทะเลเราจะต้องดำน้ำเก็บขยะเนี่ย ปีหนึ่งอะหลายสิบตันมากเลย
โอ้โฮ
ค่ะ
พอเรามาบ้านเราอะ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมขยะมันเยอะจัง ไม่ได้แล้ว
ครับ
เราต้องจัดการขยะของบ้านเราเหมือนกัน ต้องให้สวยงาม
อืม
อืม
ก็เลยรวมตัวกันแค่ สิบ คนในหมู่บ้านเรา
ตอนแรกเลยคือสิบคน
ตอนแรกเลยค่ะ เมื่อปี ห้าห้า
อ
ครับ
นะ
ืม
รวมตัวกัน สิบ คน แล้วก็เลยตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจธนาคารขยะออมทรัพย์ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ก็
จ้ะ
ซึ่ง
คือเวลาใครแบบว่ามีขยะแบบเนี้ยแยกไว้ก่อน แล้วก็เอามา
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเอามาขายนั่นแหละที่ธนาคารขยะได้เลย
ใช่ๆเอามาฝากไว้เป็นเงินออมในสมุดบัญชีของธนาคารขยะ
อืม อ๋อ
เขาก็จะมีเงินเก็บ ก็เป็นการสร้างนิสัยการออมให้คนในชุมชนด้วย
สร้างนิสัยการออม
ใช
ครับ
สร้างนิสัย่การแยกขยะอย่างถูกต้องด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งอะไรที่ ถ ถือว่าเป็นมลพิษทางทะเลมากที่สุดครับพี่ขวัญ
ๆ จริง ๆ แล้วอะถุงพลาสติกก็เป็น หลอดก็เป็น
อืม
อืม
ตอนเนี้ยที่พี่ขวัญเอามาจัดการ ก็คือเรื่องของหลอดเนี่ยแหละค่ะ
เรื่องของหลอดเหรอครับ?
ใช่ค่ะ
หลอดที่เราดูดน้ำที่อันเล็ก ๆ ที่เราคิดว่าเออ
เออ
ไม่เป็นไรหรอก แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงบ้างพี่ขวัญ
ใช่ ไอ้หลอดเล็ก ๆ ที่ทุกคนบอกว่า เฮ้ย ฉันก็กินอันเดียวอะเธอ
อืม
อืม
ก็กินอันเดียวอะ
อืม
มันเล็กนิดเดียว มันไม่สามารถสร้างมลภาวะอะไรได้เลย
ง่าย ครับ
อืม
แต่จริง ๆ แล้วตัวเนี้ยสร้างมลภาวะที่รุนแรงมากเลยนะคะ
อื
อืม
ม
เขาก็จะทำให้น้องเต่าของเราเนี่ยค่ะ เกิดอาการที่แบบว่ามีหลอดไปเสียบจมูกตาย
โอ้
คือตอนนั้นน่ะเมื่อปี
นี่
หกสอง ของพี่ขวัญน่ะนะคะพี่ขวัญก็ไปเจอข่าวตรงเนี้ย
ค่ะ
แล้วน้องมะเฟืองเนี่ยโดนหลอดเสียบจมูก
เต่ามะเฟือง
ครับ
ใช่ มัน <tsk> มันเศร้ามากเลยสำหรับพี่ขวัญ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งเราทำเรื่องของสิ่งแวดล้อม แต่ทำไมเราปล่อยให้สิ่งเนี้ยมันไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
สัตว์เนาะ
ใช่ ไปทำลายน้องเต่าได้ อะไรอย่างเงี้ย
นี่เลยเกิดมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรก
ใช
ค่รับ
เกิดเป็นน้องเต่ามะเฟือง ก็แรงบันดาลใจก็คือมาจากน้องเต่านี่แหละจ้ะ
อืม
ก็คือหมอนรองคอ
ครับหมอนเนี่ยเหรอครับ?
ใช่ เป็นหมอนรองคอน้องเต่ามะเฟือง
เป็น เป็นเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมน่า
อ๋อ
ใช่ๆ
รัก ใช้งานได้ที่เมื่อกี้ป๊อปปี้หนุนใช่ไหม?
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอออยู่ภายใต้แบรนด์เทฬา ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอยากทราบราคาหน่อยเท่าไรครับ?
อา สองร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
สองร้อยห้าสิบเก้า
ใช่ค่ะ
อยากรู้นิดหนึ่งค่ะพี่ขวัญ แล้วหลอดที่เราเอามาใช้เนี่ย ที่กำลัง พี่เขากำลังกรอกอยู่เนาะ เป็นไส้ข้างในเราต้องเอามาทำความสะอาดหรือยังไงก่อนบ้างไหมคะ?
จ้ะ โอ้อันนี้เป็นคำถามที่ดี ขอบคุณมาก ๆนะคะที่สอบถามคำถามนี้
ยังไงครับผม?
คำถามนี้คือหลอดตัวเนี้ยหลังจากที่พี่ขวัญเปิดรับบริจาคแล้ว เขาจะส่งมาเป็นกล่องนะมา
ครับ
อืม
ถึงที่ศูนย์ปั๊บ เปิดกล่องออกมาปุ๊บ ต้องเอาไปสู่กระบวนการซัก
ค่ะ
อืม
แช่น้ำยาฆ่าเชื้อ
อา
ผ่านแสงอุลตราไวโอเลต
อา
โอ้โฮ
แล้วถึงเอาไปให้ชาวบ้านตัดกัน
นี่
หลังจากตัดเสร็จมันผ่านมือคนใช่ไหมคะ
ครับ
ต้องเอากลับมาซักอีกรอบ แช่น้ำยาฆ่าเชื้ออีกรอบ แล้วก็ผ่านแสงอุลตราอีกรอบหนึ่ง
เพราะฉะนั้นยืนยันได้ว่าสะอาดแน่นอน
ใช
เอาไป่ ใส่เป็นไส้หมอน คนใช้ใช้อย่างสบายใจปลอด
ใช่ สบายใจแน่นอนค่ะ
มา งั้นเราถัดมาที่ผลิตภัณฑ์ต่อไปเลยครับ
ผลิตภัณฑ์นี้เลย
ค่ะ
เป็นเบาะ
จ้ะ เบาะ
ยังไงครับอันนี้?
อันนี้ก็เป็น เป็นการต่อยอดมาจากหมอนเอ่อมะเฟือง
อืม
อืม
เนาะ ทีนี้เราอะ เอ่อ มีเรื่องของทะเลเป็น Story
ครับ
เพราะนั้นเวลาที่เราทำ แล้วในเมื่อเราทำเรื่องของน้องเต่ามะเฟืองแล้ว เต่าอื่น ๆ อาจจะน้อยใจ ก็เลยเป็นเต่า
เออ
เบาะเต่าตะหนุ
อ
เต่าตะหนุ
ก็
น่า
ืม
ใช่ค่ะ
รัก
ตัวนี้ก็จะผ่านมาตรฐานมผชในเรื่องของการเป็นเบาะรองนั่งนะคะ
นุ่ม อืม อา
อ่า เพื่อช่วยในการที่จะคลายกล้ามเนื้อบริเวณหลังค่ะ
อยากทราบราคาหน่อยครับ เท่าไรครับนี่?
อันนี้อยู่ที่มี มีสองไซส์นะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นไซส์ M นะคะ แล้วก็ไซส์ L ไซส์ M อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ไซส์ L อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
สี่ร้อย กว่าบาทกับ
อื้อฮือราคาน่าสนใจมาก
หกร้อยกว่าบาทแต่ว่าที่ป๊อปปี้นอนตอนต้น
ใช่ค่ะ
ใช่
รายการ
เป็นยังไงครับ นอนสบายมาก
<chuckles> อัน
หมอนเบาะตัวนี้
อันนั้น ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นที่นอนนะคะ ใช้ชื่อว่าที่นอนเต่าย่านะคะที่นอนเต่าย่าเนี่ยเกิดจากการแรงบันดาลใจของคุณหมอที่คุณหมอมาเห็นเราแล้วบอกว่าหลอดเนี่ยน่าจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการทำให้ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยไม่เกิดแผลกดทับ
อืม อ๋อกระจายน้ำหนักได้ด้วยอากาศไปอยู่ในหลอด
อาใช่ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วก็เวลาที่เขานอนยุบตัวแล้วเขาสามารถที่จะพองตัวกลับขึ้นมาได้
อ๋อ
อ๋อ
นั่นแหละค่ะ
เออ
แล้วเราก็เลยทำตัวเนี้ย เบาะตัวนี้ใช้หลอดประมาณ สิบเอ็ด กิโล
เท่าไรคะ ใหญ่ขนาดนี้
<chuckles> อันนี้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยค่ะ
โอ้โฮแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่าคุ้มใช้ได้นาน
โอ้โฮ ใช่
ใช้ได้นานค่ะ
แน่นอน
แล้วเขาสามารถทำความสะอาดแค่คุณเอาไปซักหรือฉีดน้ำล้าง
อืม
แล้วคุณก็ตากแดดใช้ได้เลยค่ะ
นี่
สบายใจได้เลย
ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น
แล้วฝาล่ะครับ
ใช่
เอาไปทำอะไรได้บ้างครับ?
อ๋อ ตัวฝาขวดน้ำนี่นะคะ เราก็เอามาทำเป็น อ่า หลอดไฟนะคะ หรือทำเป็น
อืม
อ่า
โคมไฟใช่ไหมคะ
โคมไฟค่ะแล้ว
แบบ
โคมไฟ
ก็มาทำ
นี้
เก๋
เป็น เอ่อ ถังอเนกประสงค์นะคะ
ๆค่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นเรื่องของถังที่จะเอามาใส่กระถางต้นไม้อยู่ในออฟฟิศนะคะ
อ๋
จ้ะ
อืม
อ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอามาแปรรูปใหม่ค่ะ เขาเรียกว่า Upcycling ค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงครับ?
น้องฝน ก็เอามาทำเป็นกระถางต้นไม้นะคะ
อ๋อ
กระถางต้นไม้น่ารัก
แล้วก็เป็นไม้แขวนเสื้อ อันนี้จะเป็น อ่า แบรนด์ของบ้านไผ่เลยนะคะ
ใช้ความร้อนในการดึงให้เป็นเส้นใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็เอามาทำเป็นภาชนะสำหรับรองผลไม้
โอ๊ย อย่างงี้กระถางเริ่มต้นที่เท่าไรคะ
เออ
อันหนึ่งน่ารักมาก
อา กระถางอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทค่ะ
โอ้โฮดูสิ
สี่สิบเก้า บาทราคาดีมาก
ใช่ค่ะ
ราคาดีจริงอะ
<chuckles>
เห็นว่ามี มีที่พี่ฝนแบบ
นี่
recommend เลยอันนี้
อันนี้มายังไงคะ จากก้นขวดใช่ไหมคะ?
อ๋อ ใช่ค่ะ
เออ
อันนี้จะเป็น signature ของธนาคารขยะนะ
อืม
ยัง
คะ
นี่
ไงครับ?
ค่ะ เขาก็จะเป็น จริง ๆ ก็จะเป็นขวดน้ำที่เป็นสี
เป็นสี
ครับ
นะคะ เริ่มมาจากขวดที่เป็นสีก่อน ครั้งแรกเลยคือว่าเวลาที่ อ่า สมาชิกเอาขยะมาฝากกับเราเนี่ย ขวดประเภทนี้จะไม่สามารถขายได้
ไม่สามารถนำไปรีไซเคิลต่อได้
อืม
ใช่ต้องเผาอย่างเดียวใช่ค่ะ
นอกจากต้องเผาทิ้งอย่างเดียว ซึ่งเกิดมลภาวะอีก
ใช่ เราก็เลยคิดว่างั้นเราต้องเอามาแปรรูปแล้วแหละ
อ้อ
ก็เลยตัดเฉพาะตรงก้นขวดมันมา
อืม
แล้วมาทำเป็นกระเป๋าใส่เหรียญ อันนี้พี่ขวัญเคยใส่แล้วนะคะ แบงค์พันใส่ได้เป็นล้านเลยนะคะเนี่ย
นี
นี่
อุ๊ย
่
ต้อง เรามีเงินล้านเราต้องซื้อแล้วแหละ
<laughs> ต้องซื้อนะ
เออ
อาอันนี้น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ
แต่ปิดท้ายให้เราหน่อยครับแล้วขวดที่เป็นริ้ว
ค่ะ ค่ะ
ๆ เอามาทำเป็นไม้กวาดเหรอครับ?
ใช่ค่ะ ก็มาจากขวดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะ ของน้องคะ
ค่ะ อาได้ค่ะ
อันนี้นะคะอา
เดี๋ยวฝนขออนุญาตเอาป้าย
อา
ใช่ค่ะ
ขวด
ชื่อออก
ค่ะอันนี้
นี่คือเรายังไงอะครับ?
อา
อันนี้ขวด หนึ่ง ใบนะคะ อย่างเช่นฝาตรงเนี้ยค่ะ พี่ขวัญก็เอามาทำ Upcycling นะคะ
อา
ขายได้ สี่สิบเก้า
อ๋อ
บาท ตรงนี้มาจนถึงตรงนี้นี่พี่ขวัญเอามาทำดอกไม้
อืม
อ๋อ
ขายได้ต้นละ ห้าพัน ส่วนตรงนี้แหละค่ะ ที่พี่ขวัญถึงตรงนี้
ตัดออกมาใช้
เอามาทำเป็นไม้กวาด ตรงนี้ก็เอามาทำเป็นกระเป๋าใส่เหรียญ
โอ๊ย
อันนี้เรียกว่าไม้กวาดร้อยปีไหมครับอันนี้?
อันนี้เขาเรียกเจ็ดชั่วโคตร
<chuckles> คุ้ม
เจ็ดชั่วโคตรนะครับ
<chuckles>
คืออยู่ไปเถอะเพราะมันมันไม่สึกหรอ
อยู่นานค่ะ ใช่
เออ
แน่นอนใช้
ค่ะใช้ได้นาน
แล้วถ้าเรา
นาน
ตอนเนี้ยหลายคนสนใจในสินค้าครับ อยากจะ
ค่ะ
อืม
ติดต่อในการทำ สั่งซื้อทำยังไงได้บ้างครับพี่ขวัญ?
อ๋อได้เลยค่ะ สามารถเข้าไปที่เพจศูนย์การเรียนรู้การจัดการขยะชุมชนบ้านไผ่นะคะหรือโทรไปที่
ครับ
ศูนย์ เก้า แปด แปด เจ็ด สี่ เก้า สาม แปด แปด หาพี่ขวัญได้เลยค่ะ
นี่คุณผู้ชมอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
นี่
ได้ช่วยโลกด้วย แล้วก็ได้ช่วยสนับสนุนชาวบ้านให้มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ วันนี้ขอบคุณพี่ขวัญมาก
วันนี้ขอบคุณพี่ขวัญ
ขอบคุณค่
ครับ
มากค่ะ
ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับช่วงหน้าครับพี่เชนมีโปรโกคาเวียร์ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง ในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มขนาดนี้ถือโทรศัพท์รอเลยนะครับ พักสักครู่ครับ
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
โอ้โฮ
อื้อฮื
คุณผู้ชมขาหอมมากเลยอะ
อ เนาะ
หอมไปทั่วสตูเลยตอนนี้นะคะช่วยกันแซ่บค่ะ
จริง
จากซานตาเฟ่ค่ะ เป็นสเต็กราดซอสช็อกโกแลต
โอ้
เป็นเมนูพิเศษใหม่ล่าสุดเลยไม่ลองไม่ได้
อ้อ
ใครชอบกินสเต็กแล้วชอบช็อกโกแลตด้วยเนี่ย สองอย่างนี้มารวมกันจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้พี่ฝนลองชิมดูนะ
ได้ค่ะ
อันนี้จะเป็นเมนูพิเศษฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีด้วย
โอ้โฮ
บอกเลยว่าห้ามพลาด ไม่งั้นจะไม่ได้ชิมแล้วนะ
นี่ จ้ะ
จะมีทั้งหมด สอง เมนูด้วยกัน เป็นสเต็กหมูชีวารมควัน Hershey's Chocolate Sauce นะคะ จะเป็นเนื้อหมูเกรดพรีเมียมด้วย อันนี้น่าจะเป็นเนื้อหมูที่พี่ฝนกำลังชิมอยู่ เนื้อเขาจะนุ่มมากๆ
อืม
แล้วก็หมักซอสด้วยสูตรเฉพาะของร้านเขาเลย รมควันด้วยเปลือกไม้แอปเปิลที่เห็นเมื่อตะกี้นี้
อืม
เป็นไงกินกับช็อกโกแลตแล้วมันเข้ากันไหมอะพี่ฝน
เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ
จริงเหรอ?
มันคือ มันไม่ได้เป็นช็อกโกแลตแบบ
อืม
แบบ แบบเต็ม
แบบหวานเลยอืม
ๆ อย่างเดียวหวาน ๆ ที่เราจะรู้สึกกัน มันจะเหมือนมันมีซอสของสเต็กอยู่ในนั้นด้วย เข้ากันค่ะ
นี่แล้วก็ยังมีเป็นสเต็กไก่ด้วยนะ
อืม
ใครที่ไม่กินหมูมีสเต็กไก่รมควัน
อ๋อ
Hershey's ช็อกโกแลตอีกด้วย
อื้อ
อันนี้บอกเลยว่าเป็นเมนูการันตีความนุ่มหอมอร่อยแน่นอนค่ะ
ฮือ
และไม่แห้งเกินไปด้วย รมควันด้วยนะคะ แล้วก็ทานคู่กับช็อกโกแลต
โอ้โฮ
นี่คุณผู้ชมค่ะห้ามพลาดเลยนะ แล้วมีเมนูซัมเมอร์ด้วย
อืม อา
เป็นเมนูที่มาคู่กับนี่เลย เป็นน้ำสับปะรด
สับปะรดพริกเกลือ
พริกเกลือ
นี่
อุ้ยมันจะเป็นยังไงต้องไปลองจริงๆเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็คือสามารถไปทานได้เลยนะคะ ทุกสาขาแล้ววันนี้น้องมัสคอตก็มาด้วย
ใช
ยิ้ม่แบบนี้อ้าปาก อยากให้พี่ฝนเหมือนป้อนอาหาร
<laughs> ได้เลย
กลับไปกินที่บ้านนะลูก <laughs> ส่วนใครสนใจก็ไปทานกันได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาในช่วงช่วยกันแซ่บแล้ว แต่ไปแจกของรางวัลกันต่อเลยค่ะ
มาเลยครับ วันนี้ฮะเรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ
ค่ะ
เอาละเอาละวันนี้ได้รายชื่อมาแล้วครับ
วันนี้เป็นคุณวัชรินทร์ค่ะ
นี่นะฮะวิธีการร่วมสนุกง่ายมากๆครับ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ครับ ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามา ชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณนะครับ โทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของมิจฉาชีพเนาะหลายๆท่านคงแบบอ้าวรู้ได้ไงว่าจะเป็นรายการเราโทรไป โทรไปปุ๊บ
อืม
รับสายรับของรางวัลเลย ไม่มีการคุณต้องโอน ต้องมาจ่ายค่าส่งหรือทำกิจกรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับฟรี
ใช่ ถูกต้องค่ะ
นี่
ดูง่ายๆ รู้ง่ายๆแบบนี้เลยว่าแซ่บพาซ่าตัวจริงต้องแบบนี้เท่านั้นไม่มีการโอนเงินทั้งสิ้น
ถูกต้อง ใช่แล้วครับส่วนละครต้องติดตามชมด้วยนะครับเย็นนี้กับป่านางเสือครับ
ค่ะ และคืนนี้นะคะกับสะใภ้สายสตรองค่ะ
นี่เอาล่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเรามาลุ้นนะฮะถ้าเกิดไม่รับสายนะครับนะ
จับสายสองเลยอ่ะ
จับสายที่สองนะครับผมนะถือว่าไม่ทันนะครับมาท่านต่อมาครับโอ้ขอโทษนะฮะ
คุณพีพิรณัชนันท์ค่ะ
นี่นะครับผมแหมเนื่องจากรายชื่อยาวนะฮะตัวเลขเลยเด้งไปทีนะครับผมอ่ะ
อืม
ย้ำอีกสักรอบนะครับผมในเรื่องของช่วยกันแซบนะครับแล้วก็ช่วยกันแซบนะครับสามารถส่งร้านเข้ามาได้ใน Facebook แซ่บพาซ่าส่วนแซบเช็คอินนะฮะเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวหลายๆที่เลยในวันพุธนะครับยังไงก็ติดตามชมรายการของเราด้วยกับแซบพาซ่า
พรุ่งนี้เลยไปฮันบับร้านเกาหลี
เหรอ
ใช่ที่เราไปมาไงเหรออะไรล่ะ
เออใช่
อ้าวรับสายแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพิรณัชนันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่คะโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะจ๊ะ พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพส่งชื่อมาในแซ่บพาซ่าแบบนี้วันนี้รับรางวัลไปเลยค่ะ เตาอบไฟฟ้าจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
ค่ะ
้
ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จบจากรายการเราไปต้องติดตามชมกันต่อครับกับข่าวสามสีและเข้ามารอแล้วสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่พี
ับ
ครับ สวัสดี
วันนี้
่
ครับ
มีข่าวอะไรน่าสนใจครับ
แน่นอนเลยต้องเป็นเรื่องของรางวัลออสการ์และ
ครับ
โอ้
ก็โค้งสุดท้ายของสะใภ้สายสตรองด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอติดตามเลยเนาะน่าสนใจจริงๆ
ครับผม อ่ะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ
ค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า